สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ นี่เป็นต้นกล้าผักครับที่สั่งซื้อมาทางออนไลน์ครับ ก็เลิกงานมาช่วงเย็นๆครับ มาถึงบ้านก็จะมืดแล้วครับ ก็เลยต้องทำการปลูกครับ ปลูกตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกาครับ <laughs> จนแสงตะวันหมดไปแล้วครับ ก็ต้องปลูกให้เสร็จครับ เพราะว่าเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วก็ภรรยาก็บอกว่าเอาไว้นานเดี๋ยวต้นผักมันจะเหี่ยวครับ ก็เลยพอมาถึงปุ๊บก็ปลูกปั๊บเลยครับ ถึงจะมืดก็ไม่เป็นไรครับ เปิดไฟครับ ก็ปลูกไว้ตรงแปลงที่หน้าบ้านครับ เป็นแถวเป็นแนวสวยงามครับ ฝีมือภรรยาผมครับ ผมก็ยืนให้กำลังใจอย่างเดียวครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดครับ ปลูกต้นกล้าต้นเล็กๆครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีความละเอียดเท่าไหร่ครับ ส่วนมากก็จะคอยช่วยหยิบเครื่องไม้เครื่องมือครับ หยิบอุปกรณ์ต่างๆให้ครับ ส่วนฝีมือการปลูกก็ยกให้ภรรยาปลูกไปครับ ผมเองก็นี่แหละครับ ก็ช่วยเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่างานหนักๆ อย่างเตรียมดินเตรียมแปลงผมก็ทำไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คืองานเบาๆก็ให้ภรรยาทำครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ช่วงเช้าๆครับ ก็จะพามาดูบรรยากาศตรงหน้าบ้านครับ หลังจากที่ปลูกผักไปแล้ว สองสาม วันครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ดอกไม้ก็กำลังสวยงามสดใสครับ เพราะว่าเผลอไม่ได้ครับ ช่วงหน้าฝนบรรยากาศ ถ้าบางทีเราเห็นสวยๆ เราก็ต้องรีบถ่ายไปครับ ไม่งั้นพอผ่านไปวันหรือสองวันก็สภาพก็จะเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนเร็วมากครับ ก็เลยต้องพยายามที่จะเก็บภาพสวยๆไว้ให้ได้เยอะที่สุดครับ ตอนนี้ที่หน้าบ้านผมก็มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ครับ บางทีก็จำชื่อไม่ค่อยได้ครับ ก็ปลูกอย่างเดียวครับ ภรรยาชอบปลูกดอกไม้ครับ อันนี้ก็เยอบิล่าครับ นี่คือต้นมะละกอครับ ต้นมะละกอเตี้ยครับ ที่เป็นต้นเหตุของทำให้ครกทะลุนั่นแหละครับ เพราะว่าตำส้มตำกินบ่อยเหลือเกินครับ <laughs> ช่วงนี้กินส้มตำบ่อยครับ เพราะว่าเด็ดมะละกอง่ายครับ ไม่ต้องสอยครับ ต้นมันเตี้ยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมก็จะถ่ายบรรยากาศหลายๆวันเอามารวมกันครับ นี่ครับนกเขาก็ยังกะไก่ครับ เต็มหน้าบ้านครับ เพราะว่าเขามาจิกกินอาหารนกที่โปรยๆไว้ครับ เขาก็จะมาเป็นฝูงครับ ก็เป็นนกธรรมชาติครับ เขาก็อยู่ตามธรรมชาติ นี่ก็เป็นไก่ครับ ไม่ใช่ไก่ธรรมชาติครับ ไก่ที่เอามาเลี้ยงไว้เองนั่นครับ <laughs> พ่อโจรก็ขันโชว์ซะหน่อยครับ ส่วนแม่กุมภาและก็น้องเมย์ก็หุยเคียอยู่ตรงนู้นครับ วันนี้ผมก็จะมีภารกิจหลายอย่างครับ ก็ตามที่วางแผนไว้ครับ วันนี้ก็จะมารื้อ รื้อค้างองุ่นครับ ที่ปล่อยรกร้างมานานครับ ก็ตอนแรกจะทำค้างเป็นซุ้มครับ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนครับ ก็เลยต้องมาปรับแผนใหม่ครับ ก็คือจะมารื้อค้างที่มันเกะกะเอาครับ ก็จะเหลือ เหลือแค่เสาครับ ที่ ที่เอาไว้พยุง พยุงต้นองุ่นครับ จะได้ดูโล่งๆครับ ผมก็จะทำการตัดกิ่งที่ยาวๆออกครับ ต้นนี้เป็นต้นเก่าแก่ครับ ผมปลูกมาหลายปีครับ แล้วก็ย้าย สองสามที่ครับ แต่ว่าเขาก็รอดมาได้ครับ ก็ถือว่าโชคดีครับ นี่ครับ ก็จะม้วนๆเป็นวงกลมแบบนี้ครับ แล้วก็เอาเชือกมาโยงไว้ตรงปลายเสาครับ ทำเป็นต้นเดียวไว้เลยครับ จะได้ไม่ต้องเกะกะครับ ทำค้างไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าไม่มีลูกครับ <laughs> มีแต่ใบครับ ก็เลยปรับแผนใหม่ครับ จะทำให้เป็น เป็นไม้ประดับครับ ส่วนตรงนี้ก็มาย้ายอีกต้นครับ ที่ ที่ปลูกไว้ห่างๆกันครับ แต่ว่าตอนนี้ก็จะย้ายมาให้อยู่ด้วยกันครับ สองต้นครับ เป็นต้นเล็กครับ ที่ปลูกทีหลังครับ ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรครับ ลืมไปเรียบร้อยแล้วครับ ต้องไปหาค้นดูคลิปเก่าๆครับ ที่ผมบอกชื่อไว้ครับ ผมเองก็ลืมครับ นี่ครับก็จัดการหรือเสาหรือหลักครับ ที่เกะกะครับ เอามาวางไว้ให้ใกล้ๆกันหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะปรับภูมิทัศน์ตรงนี้ครับ เพื่อให้ดูโล่งตาสวยงามครับ ก็จะยกอันไหนที่รกๆ เอาไปวางแอบไว้ตามมุมตามซอกที่ยังไม่ได้ไปรื้อครับ <laughs> ก็คือทำตรงนี้ให้โล่งแล้วก็เอาไปรกอีกที่หนึ่งครับ ไม้ที่รื้อออกก็จะเก็บเก็บครับ เอา เอาเชือกมัดแล้วก็เอาไปวางไว้ที่อื่นครับ นี่ครับ ต้นเฟิร์นต้นอะไรก็ว่านเวิร์นอะไรก็เอาไปเก็บ เอาไปไว้ตามมุมที่ยัง ยังไม่ได้ไปทำความสะอาดครับ ก็คือกองกองไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็คือเอาตรงนี้ให้ ให้โล่งก่อนครับ ก็จะมาถอนหญ้าออกครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะปล่อยหญ้าไว้คุมตรงนี้แล้วก็ตัดให้สั้นๆ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็รื้อออกดีกว่าครับ เพราะว่ายุงเยอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เพราะว่าหญ้าตรงนี้เป็นหญ้ามาเลเซียครับ เขาจะ แผ่ไวครับลามไวครับ นี่ครับพอถอนหญ้าเสร็จก็โล่งๆแล้วก็มาตัดกิ่งต้นคูนครับที่รกๆครับ เพื่อที่จะ ทำให้โล่งๆครับ ก็ถือว่า แดดร้อนพอสมควรครับวันนี้แต่ว่า ช่วงที่ผมทำตรงนี้ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับเพราะว่า ยังยังเช้าอยู่ครับ นี่ครับหญ้าที่ถอนออกมาก็จะเอาใส่เข่งเอาไปกองๆไว้ทำเป็นปุ๋ยหมักครับ พอ ถอนหญ้าแล้วก็แต่งกิ่งต้นคูณก็รู้สึกว่าจะโล่งๆครับตรงนี้ดูสะอาดหูสะอาดตาครับ
แดดเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวจะมาจัดการพื้นเล้าไก่ต่อครับ อิดเอ็ด นี่ครับพื้น เละตุ้มเป๊ะไปหมดครับ ฝนเริ่มจะตกแล้วครับ เมื่อวานก็ตกลงมาช่วง ตอนเย็นครับ ตอนเย็นวันศุกร์ หลังจากที่หยุดมาเป็นอาทิตย์ครับฝน แต่ว่าพื้นดินก็ยัง ชื้นๆอยู่ครับ ดูความโสโครกของ พื้นคอกไก่ผมครับ ดูสิห้องนอน ห้องนอนก็ไม่ได้ตั้งอะไรกันเลย เละตุ้มเป๊ะ ไหนดูสิ น้องมีน้องสงกรานต์ครับ อยู่ข้างใน ตัวโตขึ้นเยอะครับ ปีกยาวแล้วก็ เริ่ม กระพือปีกกระโดดได้สูงแล้วครับ นี่ครับ เริ่มจะมีหงอน ไม่รู้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เดี๋ยวจะมาทำ พื้นคอกให้เรียบๆ เขี่ยเป็นหลุมหมดเลย ขั้นแรกต้องเก็บเศษกิ่งไม้ออกไปก่อนครับ ไก่ก็แตกตื่นครับ คงงงว่าผมเข้ามาทำอะไร กวาดกวาดไม่ใส่ครับ สะสมได้นาน
ช่วงที่ผม กวาดกิ่งไม้ไก่ก็ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวไปหมดครับเขาก็คง ตกใจครับว่าผมเข้ามาทำอะไรครับ <laughs> เข้ามาพังบ้านเขาหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาก็ ยืนดูด้วยแล้วก็ ตกอกตกใจไปด้วยครับ นี่ครับผมก็จะกวาดกิ่งไม้ ที่สุมกันมานานครับตั้งแต่เริ่มทำเล้าไก่นู่นครับก็ หลายเดือนครับ กว่าจะกวาดได้ก็ เหนื่อยพอสมควรครับ เพราะว่าสะสมไว้นานครับ บางกิ่งไม้ กิ่งไม้บางกิ่งก็ ฝังลงไปในดินเรียบร้อยครับ ก็คือโดน โดนเหยียบโดนย่ำจนแน่นครับ ก็ต้องดึงต้องรื้อขึ้นมาครับ กวาดเสร็จก็เอามากองกองแล้วก็โกยใส่เข่งครับ เพื่อที่จะเอาไป กองให้มันผุครับ ทำเป็นปุ๋ยต่อไปครับ อากาศก็เริ่มร้อนครับ เพราะว่า ก็เริ่มจะสายครับ ก็พยายามที่จะ ทำให้เร็วที่สุดครับ เพื่อที่ เราจะได้ไม่ต้อง ตากแดดนานครับ นี่ครับ ก็โชคดีหน่อยครับ ใน คอกไก่ก็ยังพอมีร่มเงาบังแดดครับ ร่มเงาของต้นกล้วยต้นมะม่วงต้นฝรั่งครับ ที่อยู่ในนี้ครับ ก็ได้หลายเข่งเหมือนกันครับ นี่ครับ พอกวาดเสร็จก็จะโล่งๆแบบนี้ครับ ดูราบเรียบขึ้นครับ จากนั้นผมก็จะเอา จอบครับมา มาปรับพื้นครับ ให้เรียบๆครับ ตรงไหนที่เป็นหลุม ที่ไก่เขาเขี่ยเป็นหลุม ผมก็จะ ถากดินครับ เอา โกยดินเอาไปกบครับ แล้วก็ ทำให้ เรียบที่สุดครับ เพราะว่า จะได้ จะได้เวลาเดินเข้ามาจะได้ เดินสบายเท้านะครับ จะได้ไม่สะดุดครับ จากนั้นผมก็เอาทรายครับ เพื่อที่จะเอามากบตำร่องครับ ที่เป็นหลุมครับ ก็โชคดีครับ ทรายที่ผม เก็บไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์วันนี้ครับ ก็คือเอามา กบร่องที่ไก่เขี่ยนั่นครับ ตรงข้างๆก้อนอิฐที่เป็นขอบ ขอบกำแพงคอกไก่นั่นแหละครับ เขาเขี่ยจนจะทะลุเลยครับ
ผมเอาทรายมาเท ตรงรอบๆก้อนอิฐที่ขอบขอบเราครับ ที่มันเป็นหลุมๆครับ ไก่ก็มาเขี่ย <laughs> ทำไปด้วยเขี่ยไปด้วยมันจะเสร็จไหมเนี่ย
ก็ขนทรายหลายรอบเหมือนกันครับ กว่าจะ กว่าจะถม ร่องหมด ครบ รอบด้านของคอกไก่ครับ แต่ว่า ก็โชคดีนั่นแหละครับ ทรายที่เก็บไว้ก็ใช้ได้พอดีครับ นี่ครับบรรยากาศ แดดกำลังตรงหัวเลยครับ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ
อีก สองสาม นาทีก็จะเที่ยงครับ อากาศก็ยังร้อนอยู่ครับ ดูเหงื่อครับ ชุ่มหน้าเลยครับ ขนาดผมทำ ทำมั่งพักมั่งครับ ทำทีละยกครับ ยกแล้วไม่กี่นาทีครับ พอร้อนก็เข้าร่มแล้วก็ดื่มน้ำครับ ยัง ยังเหงื่อออกขนาดนี้ครับ ถ้าเกิดผม ขืนทำรวดเดียวตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงก็คง ไม่รอดครับ อาจจะเป็นลมแดดไปแล้วก็ได้ครับ ก็ร้อนจนน้ำมูกไหลครับ ถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะมีเมฆครับครึมๆ แต่ว่า ก็ไม่ได้แดดหุบตลอดครับ เดี๋ยวก็มีแดดร้อนส่องลงมาครับ มันก็เลยทำให้อากาศภายนอกร้อนอบอ้าวครับ เดี๋ยวเอาข้าวมาให้กำลังใจไก่ครับ <laughs> หลังจากที่มา ทำ พื้นคอกให้เขาแบบ ราบเรียบแล้วครับตอนนี้ เวลาเดินเข้ามาเขาก็จะตื่นๆครับ เมื่อกี้ก็ ต้องค่อยๆขยับครับ ค่อยๆเดิน ไม่ให้เขาตกใจครับ ถ้าเกิดเรา ขยับแบบรุนแรงหรือว่าฉับไว จนเขาตั้งตัวไม่ทันเขาก็จะตื่นตกใจครับ ร้องร้องเสียงดังครับ แล้วก็กระพือปีก เหมือนจะออกจากกรงครับ แต่ว่าถ้าเรา ค่อยๆขยับครับ <laughs> เหมือน ไม่ทำให้เขาตื่นตกใจก็จะประมาณนี้ครับ เขาก็จะอยู่ใกล้ๆเราได้ครับ เราก็ต้องค่อยๆเดินครับ นี่ครับ สภาพ พื้นคอกไก่ที่ผม ทำใหม่ครับ ก็คือ เอาทรายมาถมตรง รอบๆก้อนอิฐครับที่ ที่เขาเขี่ยจนเป็นหลุมครับ จนจะทะลุไปข้างนอกแล้วครับ ผมก็เลยเอาทรายมา มากบ ให้เต็มเลยครับ แล้วก็หาขอนไม้หาอิฐครับ มากันเพื่อไม่ให้เขาเขี่ยตรงใกล้อิฐมากเกินไปครับ ก็จะ ดูแล้วประมาณนี้ครับ เขาก็เขี่ยครับ เวลาที่ผมเอาทรายมาถมเขาก็จะตามเขี่ยครับ เขี่ยจน กระจุยกระจายราบเรียบไปหมดครับ แต่ว่าเขาก็เขี่ยไม่ถึง ก้อนอิฐเหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมเอา ขอนไม้มา มากั้นไว้ครับ นี่ครับ รอบด้านเลยครับ น้องเมย์ก็สำรวจครับ น้องสงกรานต์ <laughs> โตขึ้นเยอะครับ เสียงก็เริ่มแห้งครับ เพราะว่าร้อนครับ นี่ครับเขาก็จะ สำรวจพื้นที่ใหม่ครับ ดูน้องสงกรานต์ก็โตขึ้นเยอะครับ เริ่มมีหงอนครับ หางก็เริ่มจะ โผล่มาแล้วเล็กๆครับ นี่ครับ อีกหน่อยเขาก็คง ไม่อยู่กับแม่แล้วครับ ก็คงหากินเองครับ แต่ว่าก็คงรวมกันอยู่ใน ในบ้านเดียวกันนี่แหละครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีเนื้อที่ครับ นี่ครับในห้องนอนก็ มาปูพื้นให้ใหม่ครับ เอา ทรายมาถมให้เรียบครับ แล้วก็ หาเศษ ปูนแตกๆครับ เอามาวางไม่ให้เขาเขี่ยครับ ไม่งั้นเขาก็จะเขี่ยเป็นหลุมกระจุยกระจายหมดครับ นี่ครับก็วางเลยครับ ก็กะว่าจะหาแกบมาโรยครับ ตรงพื้นข้างล่างครับ เดี๋ยวต้องซื้อแกบกันครับ ส่วนที่นอนเขาก็นอนข้างบนครับ กลางคืนเขาก็มีไฟส่องสว่างครับ ไฟโซลาร์เซลล์ เวลาเดินผ่านก็จะ มีแสงสว่างขึ้นครับ เหมือนเป็นเซ็นเซอร์ครับประมาณนี้ครับ <laughs> กลางคืน ก็จะมีไฟติดเป็นโคมไฟแดงๆครับ ดูแล้วก็ถือว่าดีขึ้นเยอะครับ จากสภาพที่ เมื่อก่อนครับ ที่รกรุงรังมีแต่เศษกิ่งไม้ใบไม้แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อครับ ตอนนี้ก็ทำให้ ดูดีขึ้นเยอะครับ แต่ว่าก็ทำเอาผมหมดแรงไปเหมือนกันครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆแต่งเติมไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนที่ ดูแล้ว ไม่สวยงามมีช่องโหว่ก็จะ ค่อยๆอุดค่อยๆทำไปครับ แต่ตอนนี้ หมดแรงแล้วครับ ร้อน <laughs> ใส่ต้องพักผ่อนเลยครับ เข้าบ้านเลยครับ ก่อนจะเข้าบ้านก็จะพามาดูผลงานอีกชิ้นหนึ่งครับ ที่ผมทำไว้ ตอนเช้าครับ ช่วงที่แดดยังไม่ร้อนครับ ก็คือมารื้อ ค้างขององุ่นครับ นี่ครับ สวนองุ่นผมก็ กลายสภาพเป็นแบบนี้แล้วครับ ก็คือ รื้อค้างออกหมดเลยครับ แล้วก็เหลือแค่เสา ที่เอาไว้ค้ำต้นครับ ต้นละเสาครับ แล้วก็ม้วน ม้วนกิ่งครับ ก็คือกิ่งยาวๆเล็กๆก็ตัดทิ้งครับ ม้วน ม้วนเป็นวงกลมแบบนี้ครับ แล้วก็เอาเชือกโยงไว้ครับ ก็ทำแบบนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวคงต้องหาซื้อลวดที่ ดูดีกว่านี้ครับ มองงี้เหมือน เหมือนไม่มีราคาครับ <laughs> แต่ว่าก็ทำเป็น ทำเป็น เป็นทรงไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาทำให้ดูดีครับ ถ้าเกิด ไม่ขี้เกียจครับ ผมก็คง ขยันเมื่อไหร่ก็คงมาทำครับ ส่วนตรงนี้ ต้นนี้ครับ ตอนแรกอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็ย้าย ย้ายเข้ามารวมกับอีกต้นหนึ่งครับ มันจะเป็นต้นเล็กๆครับ สองต้นที่ซื้อมาปลูกที่หลังครับ นี่ต้นครับ แล้วก็นี่ต้น ก็เอามาไว้คู่กันครับ เพราะว่าต้นเล็กเหลือเกินครับ ก็ให้เลื้อยขึ้นในเสาเดียวกันครับ นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะโตได้แค่ไหน เดี๋ยวจะบำรุงครับ ใส่ปุ๋ย พรวนดินครับ เพราะว่าอ่ะเพราะว่าปล่อยทิ้งไว้นานครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะโต ตามที่ผมต้องการหรือเปล่า ก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยครับ สวน ช่วงนี้พอเข้าหน้าฝนหญ้าก็จะงามเป็นพิเศษครับ เดี๋ยวก็คงต้องมาตัดหญ้า เพราะว่ายุงเยอะเหลือเกินครับ ช่วงเช้าๆแล้วก็ช่วงเย็นๆครับ ต้องคอยระวังครับ ส่วนมาก ถ้าเย็นมากๆผมก็จะไม่เข้าครับ ถ้ามันมืดก็จะไม่เข้าสวนครับ เพราะว่า ยุงเยอะครับ แล้วก็ เช้าเช้ามากๆก็ไม่เข้าครับ ต้องรอให้ยุง มีแสงก่อนครับ ค่อยเข้ามาครับ ยุงจะได้ ไม่ค่อยเยอะ ถึงเยอะเราก็จะได้มองเห็นยุงครับ ถ้าจะหิวน้ำครับ <laughs> พูดไป เสียงจะหมดครับ ร้อนครับ ขนาดจิบน้ำอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าน่าจะเสียเหงื่อเยอะครับ เดินเข้าร่มกันครับ นี่คือร่องรอยความรกของ การทำงานของผมครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ทิ้งไว้นี่แหละครับ เพราะว่าสวนเราเองครับ ไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้วครับ <laughs> เก็บเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เดี๋ยวให้หายเหนื่อยก่อนครับ ไก่ก็มีความสุขจริงๆครับ มีหาดทรายให้เล่นครับ มีชายหาดครับ ถึงแม้จะไม่มีทะเลครับ แต่ว่า ก็ มีทรายอยู่ในคอกครับ <laughs> เขี่ยกันเพลินเลยครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ